โอเคครับคุณผู้ชมก็กลับมาอยู่กันในเกม Point Blank อีกเช่นเดิมนะเข้าสู่ช่วง ยิงไปบ่นไปเหมือนเดิม เราจะมาหาห้องเล่นกันไปด้วย รอบนี้อยากได้ เอ็ม เต อ่ะเดมี่
เอ็มเตเลยอ่ะ
เอ็ม เต เลดล็อกอ่ะ อือช่อยช่อยพอร์ตอาคาบ้าอย่างงี้บิทไนท์โซนอย่างเงี้ย เป็นด่านที่ไม่มีโอกาสเจอถ้าไม่สร้างเองจริงนะไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมคนเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเล่นกัน เมื่อก่อนนี่โคตรฮิตอ่ะไอ้ด่านบิทไนท์โซนเนี่ย เจอกันแบบโอ้โหห้องเป็นห้อง ไอ้ยะเจอแล้วเดี๋ยวมี่
อ๋อยอ
อ๋อจ้าจ้ามาจ้ามาจ้า
โอ้ชูจ้าพุทธาเซิร์ฟเต็ม
จ้ามาจ้ามาจ้า เราเจอห้องเหลือสามคนเราเดินตุ๊ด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 
เซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟเข้าเซิร์ฟไปแล้ว
ห้องสอง
โจ้ ผู้ชาชาสุปัตมุติ
มุตีกลับมามุตีบรูทหรือปะ โอ้ยยามันเปลี่ยนเป็นเอ็มสตุยชุน โอ้โห
ไม่ใช้ไม่ใช้ balance กดเลย
มามาช้ามาละ ไม่มีมาละเหรอ
ใช่ใช่ไม่กินมาละ
กินมาละ เฮ้ย
ขม
ไก่ต้มก๋วยเตี๋ยวไก่ต้มมะระอร่อยนะเว้ยหวานจะตายมะระหวานไม่เคยได้ยินเหรอ
อืม
แย่คู่
อ่ะเพลงเดียวไม่มีระเบิด
โอ้ยไอ้วัดจริงไม่ตายเป็นฝั่งกูที่แตก
อาจมาก ทำหน้ากากฆ่าหลุด
อืมตายไปแล้วไม่ใช่โกรธทำไม โอ้ อันได้ ยา I love you love you ไอ้เหี้ยไอ้คุณเชียงไอ้ไอ้พวกคุณอันได้ยา หัวแตกง่ายจังวะ
โอ้เหี้ยแย่งกู
มามารอบนี้โหดแล้วรอบนี้โหดแล้วสัญญาสัญญา ด้วยเกียรติของลูกหมีน้อย โอ้ยขึ้นไปลูดไม่ได้เลย
ขึ้นไปแตกเลย
เดี๋ยวดุแล้วดุแล้วเราไม่ดุแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้ดุ
โอ้โหนั่งกันอยู่สามตัว
อยู่ตรงไหน
มันอยู่ในบ้านอะ
โอ้ยไม่น่าเปิดมุมเลยเดี๋ยว ห้องนี้ปิดระเบิดมีทุกอย่างที่ต้องการ
ใช่
แม่งปิดระเบิด
เจงลุย
เต็งเลย
นี่แน่
โอ้ยทำไมหัวมันนิ่มจังวะเดี๋ยว ไปรอบนี้หัวกูนิ่มจัง นิ่มนะเชีย
ไอ้หน้ากากอะไรอะ
รู้สึกว่าจะใส่หน้ากากไอ้นี่นะเออไอ้หน้ากากอะไรนะโฟเซนคิงอะไรสักอย่างเนี่ย
กากฟักทองวะ
หน้ากากไอ้นี่หน้ากากไอ้สงกรานต์น่ะ โอ้ยแอบอยู่หน้าบ้านโธ่ หน้าบ้านหน้าบ้านหน้าบ้าน เดี๋ยวนะเอาเป็นสีบแล้วมา อืมไปไป
โอ้โห พีก็ศูนย์
อืม โอ้โห เน้นการตั้งรับเป็นหลัก โอ้ยไม่ตาย บ้า อืมลวงไป
โอ้ยขวามาซ้าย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 ขึ้นบ้าน
โอเคโอเคเห็นแล้ว อืมมาถึงหน้าเลย
ไม่ใส่หน้ากากทองอยู่นี่
หน้ากากเขาเหรอ
ใช่
อืม อืมแต่รอบนี้รู้สึกว่าหัวตัวเองนี่แปลก
กาก
ๆเฮ้ยเราโดนดันยับเลยเนี่ย
ว่ามันจะ
เฮ้ย
ตายรถไฟตาย
โอ้ยรำคาญอย่างเฮ้ยไปดันบ้านมันดีกว่าปะ
ดันมาดิ
นี่ขออนุญาตปลดปล่อยสวัสดิกะ มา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  ปลดปล่อยสวัสดิกะกันเถอะ
เสาใหญ่ตัว มารถไฟแล้ว เออเอ้า
โอ้ยบ้า มามาจะช่วยดันเกมหนักๆแล้วดิมี่ระวังมีด
โอ้โห
เรียบร้อยพูดปุ๊บตายปั๊บเลย
อ่า
โอ้โห
เอ้า
มันสวนหนักมาก ช็อกแป๊บ โอ้ยได้ตัวหนึ่งเว้ย คิสปีข้อเสียอย่างเดียวคือระยะไกลแม่งแม่นยำไม่สู้อักเลย ไม่เท่าเทียมเลยไม่ได้เลย ยังไงอักก็เหนือกว่าจริงๆจังหวะเมื่อกี้ถ้าเป็นอักนี่ยิงได้ไปแล้ว
ทำไมไม่เล่นนะ
จะดันไง จะไม่จะไม่ยิงไกลจะเข้าไปชิดตัวละ รถไฟเนียนตัวหนึ่งแตกหนึ่ง
โอ้ย
แตก
หน้าบ้าน
แตกหมด แตกเคลียร์
ขึ้นบ้านตาย
โอ้ โห
ตรงนี้เรียกว่าอะไรอ่ะเนี่ยเนี่ยตรงตู้นั่นแหละตู้นอนอ่ะ
ไหนตรงไหน ตู้นอน ก็กลางบ้านซ้ายซ้ายกลางขวา คือถ้าขวาก็คือเสาใหญ่เพราะมันใหญ่สุดใช่ปะล่ะก็เรียกว่าเสาใหญ่ เอาแล้วเอาแล้วทศซี่ดันเกมแล้วครับ ทศซี่ดันเกมแล้วคร
โอ้ยตรงหน้ารถไฟับ้านอ่ะไปรีบ
บ เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ตรงรถไฟเหมือนกันเออตายแป๊บ <laughs> เอามันเอามันเอาโลดเอาโลด
โอ้โหไม่ตาย โอ้ เรานำแล้ว
วู้
ออกไป
โอ้โห โอ้โห รอบนี้ผมลั่นขึ้นมาแล้วนะฮะจังหวะนี้ โอ้ยตรงพีหมดเลยมา
โอ้โห เมื่อกี้ถ้าได้หัวไอ้ขวนะ
ดันไปดันไปดันไปจบแน่ๆจังหวะนี้
เขาบอกว่าทีมเขาไก่เยอะ
ไปไป
แต่ทีมเราล่ะ
โอ้ยโถ แย่จังไม่น่าเล่นเลย เออเฮ้ยเฮ้ยอันติแม็กร้อยเฮ้ยเฮ้ยจะห้ามเกินแล้ว
โอ้ สองตัว ได้ไหมเออกูได้ตัวตรงนี้ตรงนี้
เอ้ยกูโดน
โอ้โห
ชิบหาย
ตายเย้ที่หนึ่งครับ
นี่ เย่เย่ รัสเซีย โอ้
เขาจะเตะเราเปล่า
โอ้แม่งไม่เปิดระเบิด
อ้าว <laughs>
เสียทรสนี่ห้องห้ามาขมอน
ก้าแล้ว
ไม่เปิดระเบิดอีกแล้ว
งอ โอ้ยไม่เป็นไรหรอก
ไม่อยากเล่นอ่ะ
เอ้า
เสียทรสเน่ะ มีคนซิปมาขอแคนได้ไหมครับ นะ ขอแคนได้ไหม
ขอแค่เลยเหรอเพะ
ขอแคนขอแคนเรารับเรารับทราบแล้วเรารับทราบความอยากของนายแล้ว แต่ช่างแม่งกูไม่รับไอชิบหาย โตเป็นควายแล้วแม่งพูดจาไม่รู้เรื่อง test ก็เปิด test ก็ไม่มา test ขอแคนขอแคนถามอยู่นั่นแหละคำถามเดิมๆ โอ้ยลำบากข้างล่างเยอะ
อีอี
อีอีอุริอุริโอ้โหชิบหายอืม
ข้างบนโอ้บนตาย ตกลงมาแล้วตาย ระวังกลางโดดนะครับ โอ้
โอ้ยอันดายาอลาวิว love you shit
ชีส
ชีสบอกว่าชีส
โอ้ อยากกินข้าวผัดชีส
แหมลูกเล่นเยอะนะตัวเมื่อกี้
โอ้โห โอ้โหเข้าไปโดนระเบิด อะไรอยู่ขวา
โอ้ยโดนกลางยิง
กลางตาย กลางอีกตัวนึง
ไม่ตายเสียเฮ้ยล่างล่างล่างมุดแล้วล่างมุดลงมาแล้ว
โอ้ แม่งเอ้ย
ไม่ ให้ตายสิ
โอ้โห
โอ้ยปาระเบิดติดอีก บึ้มโอ้
อ้าว
ยมันเอาเว้ยเฮ้ยโหสาดดันเข้ามามันยอมเสียสละชีพโดดมายิงผมแล้วก็ตายด้วยระเบิด
อ๋อ อ๋ออยู่ข้างล่าง
โอ้ย ไม่ตายโอ้ยโอ้ยมีแอบอยู่มีแอบเนียนอยู่ตัวนึง
ตาย โอ้โหยิงก่อนเห็นกูอีก
ล่างหันขวาเพียบเลย
อืม
ตายไปหนึ่ง โอ้ยไม่ตาย รู้แล้วระเบิดยัดมุมไหน มุมนี้เลยครับท่านผู้ชมครับ บึ้ม แน่น โอ้ยโอ้ย ไปก่อนนะ เคียนผู้เชียมเคีย บึ้ม
อะไรกูยิงตัวหน้าโดนตัวหลังโอ้ยกระสุนหมดโอ้ยยุงกัดโอ้ยโอ้ย ซ้ายโดดซ้ายตาย
ตาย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 ตะเคียตะเคีย
ซ้ายข้างบน
เออ เฮ้ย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 
จากฟันปิดบ้านแม่ง
จ้าตุก ชิบหายเดี๋ยวโอเคตาย เลือดเหลือห้าเอาไว้ทำไมเนี่ยพี่ เหลือแค่นี้เหลือให้ผมไปทำไมเนี่ย
โอ้ย
โอ้ ยิงได้สองเม็ดไม่สู้นะอูอีอูอี
อุ้ยอุ้ย
ไม่สู้นะ
บอล
อูอี
ยิงมันดิเฮีย
โดนไปไม่ตายวะ
เออ
ผมเสียใจ มันไม่ตายนะ โอ้ยไม่ตายโดนสไนยิงด้วยโอ้โห เจ้า
โอ้โห
กลางโดดเยอะว่ะเฮ้ย โอ้ผมโดนบนยิง ล่วงไปแล้วบนล่างเพียบเลยต้องออกต้องออกล่างแล้ว เดี๋ยวดักยิงสไนกัน
โดนพอยิงขวาและกลางโดนกลางยิงว่ะ
โอ้ยโดนสไนยิงพระเจ้าเหลือสิบหก เอาไงดีวะเนี่ยเกมนี้ โอ้ยมี
โอ้ยข้างบน
ตัวกระพริบอยู่เลย โอ้ยมีโดดมาตัวหนึ่งตาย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 ถี่ๆแล้วตอนนี้
โอ้โหซ้ายเต็มเลย
เอาไงดีวะเนี่ย
ซ้ายซ้ายลงซ้าย
ไม่เห็นมีใคร ลงมาซ้ายยอมโดดเสียเลือดดังอึกเลยเนี่ย
โอ้ยโง่
ตายตายตายเคลียร์
ซ้ายออก
ตายล่างตายล่างเห็นได้แล้วเห็นเห็นตายแล้ว โอ้ คาโม คาโม หวัดดีพี่ไบค์หวัดดีครับ หวัดดีตอบในคลิปแล้วกัน เราคงไม่ได้พิมพ์ตอบนายแต่ว่าถ้านายดูในคลิปเราเราตอบนายแล้วนะ ขว้างระเบิดไปแล้วบึ้ม เจ็บสัตว์รัสเซียข้างในมีอีกสองตัว
ข้างบน โอ้ไม่ตายว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย ข้างบนข้างบนข้างบน
โดดโดดซ้ายโดดเออซ้ายตาย
บนแตกบนแตก
ล่างล่างซ้ายตายตาย
ตายสายล่างออกตาย
แหมรู้ดีจริงๆ
เนอะตัวไหนตัวไหน
เก่งจริง
สไนป์ป่ะใช่ไหม
ๆเออเออ
ไม่มีสไนป์ตัวหนึ่งรู้ๆเลย
แหม ไอ้ขาโม่เนี่ย
โอ้นี่ไงครับกระโดดปุ๊บตายปั๊บเลย แหมพูดปุ๊บมันเอากูปั๊บเลยนะฮะอีกสักห้องแล้วกัน บ้า เป็นไงห้องนี้ Let off come on man ไม่มันมันมันปิดระเบิดมันมันมัน โอ้ shit หลุดพอดีนะฮะเป็นว่าคุณผู้ชมคลิปนี้จบเพียงเท่านี้แม่งหลุดพอดีนะฮะเจอกันคลิปหน้าบาย